เฮ้ยไม่ตาย อุ้ยเหี้ยนะ
ใจหมด
ใครโดนระเบิด
จะได้เริ่มเล่นใหม่อีก
<laughs> อะไรเนี่ย โอเคนะครับทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่อยากเล่น map นี้ก็สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะทุกคน map มีชื่อว่า Little Crazy Tower แล้วก็ Scary Obby นะทุกคนเป็น map กระโดด map ผีแนวอย่างนี้ ก็มีคนเล่นถึง 66 คนเลย บอกเลยว่ามีคนเล่นต่อวันเยอะมากๆเลยนะทุกคน เป็นแบบอีก map หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆ โอเคนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลย เหมือนข้างในมันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง คืออะไรอ่ะไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ขอประตูก่อน ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมเอ้ย อะไรเนี่ย เราถึงได้โดนดึงมา โอ้ my god เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
มาดูนี่ มาดูนี่
อะไร เฮ้ย มีคนจะมาส่งพิซซ่าแล้วก็ตายด้วย
แล้วทำไมเราต้องได้มาส่งพิซซ่าที่ ปราสาทแห่งนี้ด้วยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปราสาท
เอ๊บ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนตายจากด้านบนด้วย โอ้โห
ปราสาทแปลกดีนะ
มันจะให้กระโดดไปเรื่อยๆเหรอ เอ๊บ นี่ห้ามโดนปุ่มสีแดงใช่ไหม เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหน้าเราด้วย แล้วเพื่อน
เอา
กลับมาทำไม เอ๊บเฮ้ย ไม่ตาย อุ้ยเหี้ยนะ
ใจหมด
ใครโดนระเบิด
จะได้เริ่มเล่นใหม่อีก
<laughs> อะไรเนี่ย ทำไมมันเหมือนมันให้มันโดดซ้ำๆอ่ะ มันต้องขึ้นมาบนนี้ เฮ้ย ต่อไปคืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
เฮ้ย ต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ต้องหนี ช่วยด้วย
สวัสดี
โอ้โอเค ได้แล้ว อุ้ยสวัสดีเพื่อน อ๋อ เราห้ามโดนนี้สแกนใช่ไหม
ใช่ ห้ามโดน ห้ามโดน
ไปไหนอ่ะ
ใครตาย อุ้ยพี่เขาขึ้นมาดิ ขึ้นมา
เราต้องไต่ขึ้นไป
อ้ายเกือบตุย
โอ้โห ถ้าจะเล็กขนาดนี้นะ อึ๊บ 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 อุ้ยเกือบตกเกือบตก
อีกแล้ว
อึ๊บ ฉันมาถึงแล้วทุกคน สู้ๆ มาได้แล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว
ถึงแล้วสินะ
ว่าแต่ทุกคนเอาพิซซ่ามาจากไหนกันนะ เอา ปล่อยให้ทิ้งไป แล้วก็ตกลงไปจริงๆด้วยนะ
ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วสินะ เราจะได้ไปเสิร์ฟพิซซ่าแล้ว
เย้ ไหนดูซิฉันจะถ่ายจริงอ่ะเปล่า
อุ้ย
อุ้ยไปเกิด อู
ปราสาท้นี้นี่แปลกจริงๆเลย
อะไรเนี่ย
เราโดนหรือเปล่า
ไม่ใช่ อุ้ย เดี๋ยว มีคนตายด้วย มาเลย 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 เออ
ไหวชิว
อะไร อึ๊บ เอ๊บอุ้ยอุ้ยเละ
นายจุง
เอ๊บ อาชิบ
ได้เวลาไปส่งพิซซ่าแล้วเร็วๆหน่อยสิ
อาชิบเรียบร้อย
อันนี้มีแม่น้ำอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะถ้าเราส่งพิซซ่าเกิน5 นาทีเลยเวลามา5 นาทีเราต้องให้พิซซ่าเขาฟรีซึ่งฉันไม่อยากให้พิซซ่าเขาฟรี
เราต้องรีบไป มาเร็ว
ใช่ คำถามก็คือว่าฉันมาส่งพิซซ่ากับพวกนายทำไมเพราะว่าฉันไม่มีพิซซ่าอุ้ยมีคนตาย ต้องทำอะไรอ่ะ
แอบตรง Hello motherfucker
อุ้ย
ต้องแอบหนี
อะไรเนี่ย
ไม่
เฮ้ยต้องแอบก่อนต้องแอบ
เขาก็ยังไม่ได้สมัคร
อ๋อมันจะมีควันดำๆโอเค เฮ้ยเรียบร้อย
หนูไลน์มา
อ๋อ
ว้าย
เฮ้ยมันลื่นไปไหมมันลื่นเกินไป เฮ้ยแม่น้ำนี้เหมือนโกโก้เลย
วิ มาดูนี่สิ
เมื่อกี้ฉันลองชิมไปแล้วแต่มันรสชาติเหมือนขี้ตม เฮ้ยอะไรเนี่ย กองกระดูก
มีหนูด้วย
เฮ้ยเราต้องหลบเหรอ
อ้ายหนู หลบหนูเหรอ
ใช่ใช่น่าจะใช่
หลบหนูทำไม
อุ้ยเลิกจูกับหนูจูกับหนู
ผ่านแล้ว
อุ้ย
ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วสินะทุกคน
อ๋ออ๋อ โดนหนูกัดโดนหนูกัด
อ้าวลงไปเหรอ
ใช่เออ
เอื้อเอ้าเราลงไปที่เดิม
อะไรเนี่ย เพื่อนคือยืนมอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันยากนะ แอบยากนะ เออ เอานี่ไงเฮ้ย
ทำไมหนูลอยได้
ตอนนี้ฉันเจอสิ่งที่มีชีวิตประหลาด เออยังไง ตังอะ <laughs> อุ้ยพี่มีตังค์ด้วย ซื้ออันนี้ เออจิกชึง พิซซ่า
ไม่แมว
ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่นะแต่ก็เลยกดไม่ได้โอเค ฮะ จะได้ไปส่งพิซซ่าของจริงแล้วสินะนี่คือพิซซ่า ฉันจะไปส่งให้เขาแบบนี้ กล่องหมดแล้ว เฮ้ยมองไม่เห็นอะตาบอดเปิดไฟด้วย อู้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  เอ๊ะเอา
ไป
มา
พี่ชายเล่นกล้วยตัวเอง
อะไรเนี่ยเอ้ยมันมีคนเป็นอะไร
เล่นกล้วยตัวเอง
เออโง่อะไรหนึ่ง เอออะไรอะ อุ้ยเฮ้ยทำไมตัวพี่เป็นสีเขียว อ้าว <laughs>
อันนึง
ฉันไม่โง่ไปเดินรอบสองหรอกนะ
อ้าย
เออ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เราต้องเดินยังไงอะอ๋อเราอย่างนี้โอเคโอเค
อย่างนี้
มาแล้ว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 
โอ้ย อ้าย ฉันเกือบตุยเย่ ไปทุกคน
เออ
อ้าว
เอ๊บมาแล้วมาแล้ว เอ๊บ เอ๊บ อุ้ยอะไรเนี่ย เอ๊บ เอ๊บ
ตัวแตก
easy easy เฮ้ยมันมีตัวนั้นด้วยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะเห็นไหม ตัวใหญ่มากเดี๋ยวอาจจะเป็นหินเฉยๆก็ได้นะหินกับผีแล้ว
เฮ้ยเราต้องทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยฉันจะตาย
ตรงนี้แน่เลย
ก็แค่เดินตรงๆเลย เดินตรงๆมาเลยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยฉันเป็นตัวสีเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
เราเป็นสีเขียว เราเป็นเดอะฮัก นี่ก็ต้องกลับไปที่เดิมดิ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย ว้าวมันมาแล้วมันมาแล้วเอ๊บ
นี่ไง นี่ไง
เอ๊บ
นี่ไงสวีท
ปิดอะไรอ่ะ เฮ้ยน้ำหล่นลงแล้ว
ถ้าเราเดินลงไปด้านล่างเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน
เอากลับไปที่เดิม
อันนี้คืออะไร อ๋อนี่ไง
เอาแล้วทำไมหนูกลายเป็นตัวนี้อ่ะ เอาแล้วทำไมหนูกลายเป็นตัวเหลืองอ่ะ
เอ๊บ ตรวจสอบ อ๋อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 มีพลังเฮ้ยเรามีพลัง แล้วเพื่อนฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ไหนกันทุกคน
อ้าวก็ตัวเร็วๆ เธอเหาะได้ <laughs> นี่ไงเราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ เอ๊บ
ไม่ใคร
ขึ้นเหมือนหนอนเลยอ่ะดูดิ เอ๊บ อันนี้เหมือนจะให้เราขึ้นไปข้างบนเหรอเฮ้ยแต่ขวดใหญ่มาก มัน
อุ้ยขึ้นได้ขึ้นได้
จริงเหรอ
อุ้ยนี่ไงบันได
เอ๊บ
ตามฉันมาตามฉันมา
เอ๊บขึ้นมาแล้ว
มีบาบาซูก้าด้วย
บาซูก้าเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเอ้า
ผ่านเสร็จแล้วสินะ
เฮ้ยดูด้านหลังดิต้องไปทางไหนอะ ฉันจะลองใช้ ร่มของฉันห่อลงไปนะ ไม่ใช่อ่ะแล้วเราลองไปไหนอ่ะ ไปหรือเปล่า เฮ้ย
ใช่เหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่
อุ้ย
อะไร
เราทำไมบ้านนี้มันแปลกจริงๆเลยปราสาท
ใช่ มันไม่ใช่อ่ะอ๋อเราก็ลองลงไป เนี่ยมันไม่ได้ อะไรเนี่ยอุ้ย ฮะ
เอาต้องลื่นกล้วยลงไปเหรอ
ไม่ตายด้วย
อุ้ยพี่หอมมานี่มาลื่นกล้วยหนู
<laughs> อะไร
อ้าว
ใช่เหรอตอนจบมันจบอย่างนี้เหรอเอาเราลองพี่เหรอ เออโอ้ยโอ้ยว่ายน้ำ
ตกน้ำคือตรงไหน
ด้านหลังด้านหลัง นี่ปืนนะ นี่แน่
เอาหนูไม่มี
บ้าข้างใหญ่คืออะไรอ่ะ อุ้ยโดนรังแส อ๋อไม่เกิดจะตายแล้วอ่ะ ข้างล่างเหรอ ต้องลงแปะด้านล่างพี่ตู มายังมายัง
นี่ไงมาแล้ว
โอ้ my god มันเดินมาแล้ว โอ้ my god เออตายแล้วที เริ่มหายไปแล้ว ยังไงเจก็แค่ฉันไม่ได้อยู่ดี โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านออกมาจากปราสาทที่น่ากลัวได้แล้วนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะทุกคน โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ